แคลอรี่ต่อวันสำคัญยังไงสำหรับหลายๆคนนะครับที่มีเป้าหมายอยากจะเปลี่ยนหุ่นอยากจะลด fat หรือเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ควรรู้นะครับคือแคลอรี่ต่อวันครับเพราะว่าอะไรบางทีบางคนนะครับเขาหลงทางอ่ะหลงไปดูเรื่องการออกกำลังกายไปดูเรื่องการวิธีการอย่างงู้นวิธีการอย่างนี้กินอันนู้นกินอันนี้นะครับแต่ลืมดูพื้นฐานสุดๆของมันเลยคืออะไรคือแคลอรี่ต่อวันครับถ้าเราจะเอาพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับถ้าเราอยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้น lean ขึ้นนะ lean ขึ้นเราต้องทำ calorie deficit ครับหมายความว่าทำให้แคลอรี่ต่อวันเนี่ยมันติดลบ หรือว่าได้รับพลังงานน้อยกว่าพลังงานที่ร่างกายต้องการได้ใช้ อย่างเช่น สมมุตินะครับเป็นสาวๆคนหนึ่งต้องการวันละ1,500เราอยากจะมีหุ่นที่ lean ขึ้น อยากให้ร่างกายใช้ fat ออกไปนะครับเราก็อาจจะกินเหลือแค่ประมาณ1,300เท่ากับเราติดลบไปเท่าไหร่ติดลบไป 200 แต่ถ้าเกิดพี่หนูอยากกินแบบเต็มที่เลยล่ะต้องทำยังไง กิน1,500ไปเลยได้ครับแต่เพิ่ม activity ไปหน่อยอย่างเช่น weight training อย่างเช่น cardio ครับไอพลังงานที่ร่างกายต้องเอาไปใช้เพิ่มใน activity ตรงนั้นน่ะร่างกายก็จะดึงจากพลังงานสะสมในรูปแบบไขมัน อันนี้คืออันที่ 1 เรื่องของการทำให้ lean ขึ้น ส่วนอันที่2นะครับถ้าเกิดใครอยากจะแบบเฮ้ยมีกล้ามเนื้อมากขึ้นอยากจะปั้นก้นอยากจะมีอกนะครับสำหรับในผู้ชายนะตัวใหญ่ขึ้นมีกล้ามเนื้อมากขึ้น ก็ต้องทำแคลอรี่แบบ surplus ครับก็คือการทำให้แคลอรี่กินเกิน สมมติผู้ชายคนหนึ่งต้องการ 2,000 แคลเราอยากจะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อ ก็จำเป็นต้องกินขึ้นไปประมาณ 2,200 2,300 2,500 ค่อยๆไล่ขึ้นไปแบบนี้มันถึงจะเพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มน้ำหนักได้ แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าพี่ไม่เอาอ่ะหนูอยากจะหุ่นแบบนี้โอเคแล้ว เราก็ทำกินตามแคลอรี่ค่า maintain นะครับกินไปเรื่อยๆ สมมติเราใช้1,500ใช่ไหมสาวๆเราก็กิน1,500ไปแบบนั้นครับอันนี้แหละคือความสำคัญของแคลอรี่ครับถ้าเกิดเรารู้ตรงนี้นะว่าเราต้องจัดการกับแคลอรี่ต่อวันของเรายังไงนะแล้วให้มันส่งเสริมให้มัน match กับเป้าหมายของเราได้นะเราจะทำอะไรกับร่างกายก็ได้เลยครับเราอยากจะลดเมื่อไหร่เราก็ลดได้ อยากจะแบบ maintain ไว้เมื่อไหร่ก็ทำได้ อยากจะเพิ่มเมื่อไหร่เราก็ทำได้ ขอแค่เข้าใจแก่นเข้าใจตรงนี้แค่นั้นเลยครับมันจะสามารถทำทุกอย่างได้เลย เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูก่อนว่าวันหนึ่งเราต้องกินเท่าไหร่ ไปลองหาคำนวณดูครับ มีสอนเยอะแยะมากมายในช่องผมก็มีนะ แล้วเรามาดูว่าเป้าหมายเราคืออะไร แล้วทำตามอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ ถ้าอยากลดต้องทำยังไง อยากเพิ่มต้องทำยังไง อยาก maintain ต้องทำยังไงนะครับ ไปลองทำตามดู เดี๋ยวถึงเป้าหมายเดี๋ยวได้ผลแน่นอน อันนี้แหละคือความสำคัญของแคลอรี่ต่อวันครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงนะ แล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private นะครับ ใครนะครับอยากรู้ว่าเฮ้ยตัวเองต้องกินเท่าไหร่ ไม่อยากวางแผนเองอยากให้ผมช่วยดูให้นะครับ อันที่หนึ่งที่จะได้ในคอร์สนี้เลยนะครับ โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลครับ ต้องกินยังไงบ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไงบ้าง ไม่มีการอดอาหารเด็ดขาด ไม่ใช่ไก่ต้มไข่ต้มน่าเบื่อแบบเครียดๆทุกมื้อไม่มีนะครับ ออกไปกินข้าวนอกบ้านสบายๆได้ กินข้าวที่บ้านได้นะครับ2โปรแกรมออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายแบบไหนมั่งให้ match ให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเรานะครับ อยู่บ้านอยู่ยิมอยู่คอนโดต้องทำยังไงบ้าง 3 โปรแกรม cardio ครับ ต้อง cardio ยังไง โซนหัวใจคือเท่าไหร่ หัวใจต้องเต้นยังไงบ้าง กี่นาทีต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน ทั้งหมดนี้นะครับ ได้ในคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือนเปลี่ยนหุ่นแบบ private 1 1 ในไลน์ส่วนตัวของผมเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะเอาจริงแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยครับ แล้วอย่าลืมนะ กดติดตามไว้ด้วยครับ จะไปถึง 400,000 sub ครับ